สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมครับ เรามาดูเด่นร้อยบน10บนและก็เด่นหน่วยบนนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่า ผมเอามาอยู่คลิปท้ายๆเพราะว่า ผมดูตัวเลขอยู่ท่านผู้ชม ทั้งเด่นร้อยสิบหน่วยนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่หลักหน่วยเราหลุดนะครับ ผมก็เลยต้องเช็คดูหลายสูตรเลยท่านผู้ชมก็กว่าจะลงตัวก็ ยากเหมือนกันท่านผู้ชมงวดนี้ก็นึกว่าจะ ลงตัวก็ อย่างว่านั่นแหละตัวเลขก็ <coughs> มีบางส่วนก็แยกไปอีกทางหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปอีกทางหนึ่งนะครับก็ยากเหมือนเดิมท่านผู้ชมนะ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ครับท่านผู้ชมครับเรามาดู รายละเอียดนะครับ เด่นร้อยบน6ตัวท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะท่านผู้ชมนะเป็นสูตรเดิมของเราใช้มาหลายงวดแล้วงวดที่ผ่านมานั้น ผ่านนะครับท่านผู้ชมเข้า <coughs> 2นะครับ คู่นะท่านผู้ชมนะ สูตรนี้เป็นสูตรเดิมที่เดินดีนะครับท่านผู้ชมครับหลุดเพียง1งวดเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะจาก25งวดนะครับหลุดไป1งวดนะ ท่านใดที่ติดตามอยู่ก็น่าจะรู้นะครับสูตรนี้เป็นสูตรเดิมนะครับผมไม่ใช้หลายสูตรนะท่านผู้ชมนะผมจะใช้แค่สูตรนี้สูตรเดียวเท่านั้นและเอาดับมาตัดเอานะท่านผู้ชมนะพร้อมกับเด่นร้อยบนคู่ขี้ด้วยท่านผู้ชม ที่ผ่านมา3งวดแล้วนี่ก็ เข้าติดกันนะท่านผู้ชมนะ <coughs> เรามาดูสูตรกันเลยนะครับสูตรนะครับใช้หมื่นคูณ2บวก10บนบวก101บวก12คูณ2บวกหน่วย2คูณ2บวกหน่วย3คูณ2บวก104บวก14แล้วก็บวก5คงที่ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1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 นะครับเป็นเด่นร้อยบน6ตัวนะครับผมใช้สถิติงวดที่ออก990เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันเรามาดูสถิติพร้อมๆกันท่านผู้ชมแล้วค่อยมาคำนวณกันนะครับ เดินดีมากนะท่านผู้ชมนะสูตรหลักร้อยนี่ต้องบอกว่านิ่งแล้วนะท่านผู้ชมนะผมก็จะใช้สูตรนี้ ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเขายังเดินดีอยู่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสูตรนะครับถ้าสูตรเขายังเดินอยู่นะท่านผู้ชมนะ ยกเว้นสูตรไหนที่หลุดเราก็จะพยายามหาสูตรที่ เดินดีมาแทนท่านผู้ชมแต่สูตรไหนที่เดินดีอยู่แล้วเราจะไม่เปลี่ยนสูตรนั้นจะไม่ปรับอะไรทั้งนั้นนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอให้เขาเดินต่อนะท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ หลุดงวดนี้เป็นงวดแรกนะท่านผู้ชมเนี่ยครับงวดที่ออก662นะเนี่ยก็หลุด จาก25งวดนะท่านผู้ชม เนี่ยครับ <coughs> สุดแล้วท่านผู้ชมนะสุดหน้ากระดาษแล้วนะครับงวดนี้เป็นงวดที่25นะท่านผู้ชมนะครับงวดที่25แล้วหลุดไป1งวดนะสำหรับหลักร้อยนะ เนื่องจากสุดหน้ากระดาษแล้วท่านผู้ชมผมจะ ขึ้นหน้าใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูขึ้นหน้าใหม่เลยท่านผู้ชมครับ ก็งวด24นะครับผมเอาขึ้นมาเขียนใหม่นะท่านผู้ชมนะจะได้ต่อเนื่องนะครับ004ก็ ออก0นะครับงวดก่อนหน้านะงวดล่าสุดท่านผู้ชมมาที่2 2 1เราให้เด่นที่1 2 3 4 5 6มาที่2ท่านผู้ชม ก็ ถือว่าผ่านนะครับ เข้าที่2หลักร้อยท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะครับทีนี้เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชมครับสูตรค่อนข้าง ยาวนะครับ9ตัวนะท่านผู้ชมนะ ก็ หมื่นคูณ2หมื่นก็คือ8ท่านผู้ชม8 2 16บวก10บน10บนก็คือ2บวก101 101ก็คือ0บวก12คูณ2 12ก็คือ2 2 2เป็น4บวกหน่วย2คูณ2หน่วย2ก็คือ3นะครับ3 2เป็น6 บวกหน่วย3คูณ2หน่วย3ก็คือ0 0 2ได้0นะครับ บวก104 104ก็คือ5บวก14 14ก็คือ4บวก5คงที่ท่านผู้ชม4บวก5ได้9 0บวก5ได้5 4บวก6ได้0 2บวก0ได้2อันนี้ก็ได้6นะครับ4บวก5ได้9 0บวก5ได้5 4บวก6ได้0 2บวก0ได้2นี่ก็ได้6นะครับ ก็ตัดกันเลยนะครับท่านผู้ชม6บวก5ได้1 1บวก9ได้0 0บวก2ก็ได้2นะท่านผู้ชมนะ เด่นตัวแรกเด่น2ท่านผู้ชม2บวก1ได้3บวก1ได้4บวก1ได้5บวก1ได้6บวก1ได้7ท่านผู้ชมครับเด่นร้อยบน6ตัวนะครับงวด1ธันวานะครับเด่น2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7ผมเชื่อว่าเขาจะกลับมาเขาจะยังเดินต่ออยู่นะท่านผู้ชมนะ ขอให้เดินต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปเรามาดูเด่น10บนกันนะท่านผู้ชมนะ10บนเดินดี6ตัวท่านผู้ชมสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะท่านผู้ชมนะ20งวดแล้วยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมสูตรนี้ก็เป็นสูตรเดิมของเรานะงวดที่ผ่านมาก็ เดินดีท่านผู้ชมเข้านะก็คือ <coughs> เข้าที่2นะเป็นหลัก10นะครับเป็นสูตรเดิมนะท่านผู้ชมนะ สูตร แสนบวกหมื่นคูณ3บวกพันบวกร้อยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างแล้วก็บวก4คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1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 บวก2นะครับเป็น10บนเดินดี6ตัวนะครับท่านผู้ชมครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก063เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันเรามาดูสถิติกันเลยท่านผู้ชมนะ แล้วค่อยมาคำนวณทีหลังกันนะครับ20งวดยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะสูตรนี้นะ งวดล่าสุดออก221ท่านผู้ชมเป็นงวดที่20นะงวดล่าสุดออก221เราให้เด่น9 0 1 2 3 5 9 0 1 2 3 5มาที่ หลัก10ก็คือ2นะท่านผู้ชมนะ ถือว่าผ่านนะครับ เด่น2ท่านผู้ชมหลัก10นะครับ เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชม1 ธันวานะครับ แสนท่านผู้ชม แสนก็คือ1บวกหมื่นคูณ3หมื่นก็คือ8 3 7 21 3 8 24บวกพันบวกร้อยบน พันก็คือ7ร้อยบนก็คือ2บวก10ล่างบวกหน่วยล่าง10ล่างก็คือ3หน่วยล่างก็คือ8แล้วก็บวก4คงที่8บวก4ได้2 2บวก3ได้5 4บวก7ได้1อันนี้ก็ได้1นะครับ8บวก4ได้2 2 2บวก3ได้5 4บวก7ได้1อันนี้ก็ได้1นะครับ <coughs> 5บวก2ได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9เด่นตัวแรกเด่น9ท่านผู้ชม9บวก1ได้0บวก1ได้1บวก1ได้2บวก1ได้3บวก2ได้5ท่านผู้ชม เด่น10บน (เดินดี) 6ตัวงวดนี้เด่น9 0 1 2 3 5เด่นตัวเดิมท่านผู้ชมเด่นตัวเดิมนะ จะมาตัวเดิมไหมท่านผู้ชม <laughs> เด่นตัวเดิมนะท่านผู้ชมนะ จับตาดูให้ดีนะครับผมเชื่อว่าเขาน่าจะเดินต่อไหมท่านผู้ชม ยังไม่หลุดนะ20งวดแล้วท่านผู้ชมยังไม่หลุดนะ ผมก็ เสียวๆอยู่เหมือนกันนะเพราะเขายังไม่หลุด คือสูตรเลขสูตรไหนที่ยังไม่หลุดนี่โอกาสที่เขารอวันหลุดนี้มีอยู่นะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าจะเดินดีเสมอไปนะ สูตรนี้นี่ถามว่าผมมั่นใจไหมเขาจะเดินต่อไหมก็ลึกๆก็เชื่อว่าเขาน่าจะเดินต่อนะท่านผู้ชมนะ ตามสูตรแล้วเชื่อว่าน่าจะเดินต่อท่านผู้ชมนะก็ขอให้เดินต่อนะครับ ก็มันก็ชนกับดับชนดับด้วยนะครับจริงๆงวดนี้ผมเด่น9นะหลัก10ก็ดับ9ก็ดับชนเด่นเด่นชนดับก็หลายสูตรท่านผู้ชมเดี๋ยววันสรุปเราค่อยไปตัดสินใจนะท่านผู้ชมนะ แต่เชื่อว่าเขาเดินต่อนะแล้วก็ขอให้เดินต่อด้วยท่านผู้ชม ทีนี้ต่อไปท่านผู้ชมเรามาดู หลักหน่วยท่านผู้ชมครับ <coughs> หน่วยบนเดินดี7ตัวท่านผู้ชมนะ งวดที่ผ่านมาก็หลักหน่วยของเราหลุดนะหลักหน่วยนี่ผมต้องบอกท่านผู้ชมตรงๆเลยว่าหลุดบ่อยมากท่านผู้ชมและผมเปลี่ยนหลายสูตรมาก โดยเฉพาะส่วนใหญ่ก็จะเป็น6ตัวบ้าง7ตัวบ้างแต่ก็ ถูกผิดถูกผิดส่วนใหญ่ก็จะผิดนะท่านผู้ชมโดยเฉพาะหลักหน่วยนะหลักร้อยหลักสิบเรานี่นิ่งแล้วลงตัวแล้วท่านผู้ชมใช้แค่2สูตรนะหลักร้อย สูตรเดิม ยังใช้ได้หลายงวดแล้วหลักสิบก็สูตรเดิมยังไม่หลุดหลักร้อยหลุดไป1งวดร้อยกับ10นี่คงที่นิ่งแล้วท่านผู้ชมแต่ว่า หลักหน่วยนี่ผมก็บอกตรงๆว่าผิดมากกว่าถูก หลักหน่วยนี่ ยอมรับเลยว่าเปลี่ยนบ่อยแล้วท่านผู้ชมงวดนี้ผมก็จะเปลี่ยนอีกเพราะงวดล่าสุดผิด นะงวดนี้ผมเอา7ตัวไปเลยท่านผู้ชมเป็นหน่วยบนเดินดี7ตัวเป็นสูตรเดิมนะท่านผู้ชมที่ผมนั้นใช้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ใช้มาหลายงวดแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็สูตรนี้เป็นจะเดินดีในระยะ10กว่างวดนะครับหมายถึงว่าไม่ผิดเลยนะครับก็ประมาณ10กว่างวดนะเป็นสูตรระยะสั้นๆแต่ผมก็เอามาเพราะว่าผมดูตัวเลขแล้วน่าสนใจท่านผู้ชมนะ เรามาดูสูตรนะใช้แสนบวกร้อยบนบวก10บนบวกหน่วยบนแล้วก็บวก1คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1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 บวก2แล้วก็บวก1นะ เป็นหน่วยบน7ตัวนะท่านผู้ชมนะ ดูตัวเลขแล้วก็น่าจะเอาอยู่ท่านผู้ชมนะขอให้เขาเดินต่อนะยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ14งวดนะ ระยะเดินดีในระยะ10กว่างวดนะท่านผู้ชมนะ <coughs> ก็เรามาดู งวดแรกนะผมใช้งวดที่ออก116นะเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเรามาดูสถิติกันเลยแล้วก็มาคำนวณนะครับท่านผู้ชมครับ เป็น7ตัวนะท่านผู้ชมนะ คือผมก็ชอบสูตร7ตัวแต่หลายท่านก็ไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันเยอะนะโดนแซวบ่อยว่า เอา7ตัวมาทำไมไม่เอา10ตัว9ตัว8ตัวไปเลย <laughs> แต่ผมก็ขำๆนะท่านผู้ชมนะบางท่านก็ไม่ชอบเยอะบางท่านก็อยากได้5 ถึง 6ตัวน่ะ ซึ่งมันความเสี่ยงมันก็เยอะท่านผู้ชมผมนะชอบ7ตัวเนี่ย6 7ตัวนี่พอดีนะท่านผู้ชมสำหรับผมนะ แต่จะ7ตัวจะ8ตัวจะกี่ตัว6ตัว5ตัวหรือ4ตัว3ตัวก็ขอให้เขามาเหอะท่านผู้ชมสาระสำคัญก็คือขอให้เขามาขอให้มันเข้าขอให้ถูกหวยนะท่านผู้ชมพูดง่ายๆ นะผมไม่ได้เน้นที่สถิติจะสวยจะผิดอะไรนะมากมาย เรามาดูนะครับงวดล่าสุดนะท่านผู้ชมนะออก221 221นะครับเราให้เด่น5 6 7 8 9 1 2นะท่านผู้ชมนะก็ มาที่1หลักหน่วยนะท่านผู้ชมก็ถือว่าผ่านนะครับ14งวดยังไม่หลุดนะท่านผู้ชม7ตัวนะครับ ก็ขอให้เขาเดินต่อนะท่านผู้ชมนะเรามาดูนะครับงวดนี้มาคำนวณนะครับแสนนะ แสนก็คือ1บวกร้อย บวก10แล้วก็บวกหน่วยนะครับแล้วก็บวก1คงที่นะครับ แสนก็คือ1ร้อยก็คือ2 10ก็คือ2หน่วยก็คือ1แหละครับแล้วก็บวกอีก1คงที่นะครับ1บวก1ได้2 2บวก2ได้4อันนี้ก็ได้1นะครับ4บวก2ได้6 6บวก1ก็ได้7นะท่านผู้ชมนะเอา7ไปบวก1นะท่านผู้ชม7บวก1ก็ได้เท่ากับ8เด่นตัวแรกเด่น8นะท่านผู้ชมนะ8บวก1ได้9บวก1ได้0บวก1ได้1บวก1ได้2นะครับ2ไปบวก2ได้4 4บวก1ได้5 <coughs> ท่านผู้ชมเด่นหน่วยบน (เดินดี) 7ตัว งวดนี้เด่น8 9 0 1 2 4 5 8 9 0 1 2 4 5ผมมั่นใจว่าน่าจะอยู่ในนี้นะท่านผู้ชมนะ เขาจะเดินต่อนะครับ หลักหน่วยงวดนี้นะท่านผู้ชมนะ หลักหน่วยงวดนี้ของผมนี่7ตัวแล้วผมก็เชื่อว่าเขาน่าจะเดินต่อสูตรนี้ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นเด่นร้อยบน10บนหน่วยบนนะท่านผู้ชมนะ ก็ ท่านใดที่ชอบก็นำไปใช้นะไม่ชอบก็แค่ผ่านๆนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะท่านผู้ชมนะเจอกันคลิปหน้าผมจะมาสรุปบนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็อ๋อโทษทีท่านผู้ชมยังเหลืออีก คลิปหนึ่งท่านผู้ชมยังเหลืออีกคลิปหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ เป็นเด่นบนล่างอมตะ2สูตรท่านผู้ชมสูตรหนึ่งเด่น3ตัวแล้วก็สูตรหนึ่งเด่น4ตัวท่านผู้ชมนะเป็นคลิปสุดท้ายจากนั้นผมค่อยไปสรุปบนนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ